เมนูที่เราจะทำในวันนี้นั่นก็คือราดหน้าต้มยำกุ้งโสร่งมาม่าทอดครับเสียงปรบมือ
เขาใส่เส้นอันนี้
<laughs> คือเขาอยากใช้บะหมี่ไข่ไงตอนแรกอ่ะ
ไม่ได้
เขาแค่บอกว่าเส้นบะหมี่ไม่ใช่เส้นบะหมี่ไข่มาไม่รู้
อ๋อเหรอ
ไอ้นี่มันเป็นบะหมี่กินกับก๋วยเตี๋ยว
ใช่
อร่อยไหม
อร่อย
เขาเรียกว่าอะไร
เป็นปลาหมี่เป็นปลาหมี่
เส้นบะหมี่ จุ่มน้ำราดหน้าต้มยำทุกคนนี่เคยกินครั้งแรกเลยนะราดหน้าต้มยำเนี่ยไม่เคยกินเหมือนกัน นี่คืออาหารเช้าของเราตอน9 โมงนะฮะอันนี้อะไรคะอย่างแรก
หมูทอดที่อร่อยที่สุดในโลก
ในโลกเลยฮะเป็นอาม่าทำนะทุกคนตอนเช้าเนี่ยอาม่าเขาทำให้นะ
ใช่
อยากกินอะไรคะ
นี่ไงคะ
ของใครทำให้ ขอบคุณอาม่าก่อนเร็ว
Thank you ไหมยัง
เผื่ออาม่าดูอยู่ขอบคุณ ดูดิทุกคน
เป็นไงคะรสชาติเป็นยังไงไหนรีวิวให้ฟังหน่อยค่ะรสชาติเป็นยังไงคะ
รสชาติเป็นไงบ้าง เยี่ยมไหมเยี่ยมนี่อาม่าดูอยู่อาม่าชื่นใจเลยทุกคนบีบีชอบหมูทอดเขาเรียกหมูทอดกระเทียมของอาม่ามาก นี่ทุกคนเดี๋ยวกินให้ดูครับกรอบมากแล้วเป็นกระเทียมที่แบบมันรสชาติเค็มหวานมันมาหมดเลยอ่ะ อันนี้เป็นอะไรนะคะ
สปาเกตตี้ผัดพริกแห้งทูน่า
ใครทำคะ
แม่ค่ะ
แม่ทำให้หมดเลยตอนเช้าตื่นมาก็จะเจอแบบนี้ เป็นภาพที่พ่อแม่ประทับใจมากกินข้าวเองและกินน้ำเองด้วยนี่ ของชอบเขาอะกรอบๆของใคร บีบีอิ่มยังคะ
ไม่อิ่มไม่อิ่ม
ยังไม่อิ่มอีกเหรออุ้ยป๊าป๊ามีของโปรดของบีบีนะ
มาม่าอิ่มแล้ว
เขาอิ่มกันหมดแล้วนะเนี่ย
อิ่มยังคะ
ไม่ต้องสนใจเขาเรากินของเราดีกว่ามาม่ามีเค้กด้วย
อิ่มเลย
อ๋ออิ่มเลยเหรอ <laughs> อิ่มเลย นี่ทุกคนเป็นเค้กจากร้านอะไรคะ
sweetpeach.bkk นะคะ
ขึ้นไปเลยฮะนี่ครับบอกเลยว่าเป็นเค้กที่บ้านเราชอบมากนี่ทุกคนเป็นเค้กอะไรคะอันนี้
อร่อยมาก เป็น เค้กมะพร้าวค่ะเค้กมะพร้าวสดใช้มะพร้าวแบบ
นี่ทุกคน
4-5 ลูกเลยนะคะในการทำ มีบ้านไหนเป็นเหมือนเราบ้างไหมคะคือกินข้าวเสร็จต้องกินหวานไม่งั้นมันจะเหมือนไม่สุดอะ
เป็น นี่ว้าวนี่คือมะพร้าวเน้นๆเลยอ่ะ
ความนุ่ม ทุกคนดู layer ของเค้กเห็นไหม
นี่เป็นเค้กมะพร้าว
คือแบบแทรกซึมมากแทบจะไม่มีแป้งเค้กแล้วแทบจะเป็นแบบมะพร้าวทั้งก้อนแล้วอะค่ะ
เป็นไง อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่อร่อยนะบีบีโอเคไหมคะโอเคอ่ะบีบี
อันนี้ความ
นี่คือนักรีวิวอนาคตนี้
ถุงมะพร้าวใช่ไหมคะอ่ะชิม
อ่ะอร่อยบอกอร่อย โอ้โหการันตีโดยบีบีครับทุกคน
นี่ของบี
ใช่ค่ะนี่ของบีบีค่ะ
สัมผัสแรกที่เข้าไปคือมะพร้าวอ่ะ
นุ่มหอม
อ่ะของบีบีนะโอ้ยบีก็จะรีวิว
อือหือ
อร่อยทำไง
บีบีอันนี้ของมาม่าค่ะ
อ๋อนี่ของมาม่า
อื ม นุ่มมาก
นี่ของบี
อันนี้ของบีบีใช่ไหม ต้องบอกเลยว่าคือบ้านไหนมีวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เกิดอยากจะกินเค้กอะไรอย่างเงี้ยคือแนะนำเลยร้านเนี้ยสวิตทีทุกคนเดี๋ยวขึ้นช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้
ทุกคนค่ะ
สวีททีทไปตำกันเลยทุกคน สวัสดีด้วยครับพวกเราครอบครัวตัว
บีค่ะ
วันนี้เมนูที่เราจะทำเป็นเมนูที่บ้านเรายังไม่เคยทำช่องเราก็ยังไม่เคยทำทุกคนเราพลาดไปได้ยังไงเมนูนี้คือแบบโอ๊ยเราพลาดไปได้ยังไงเรามานั่งคิดแบบเฮ้ยตั้งแต่เปิดช่องไม่เคยทำเลยนั่นก็คือเมนูราดหน้าทุกคนจะทำเมนูราดหน้ายังไงให้มันออกมาแบบน่าสนใจให้มันแบบแปลกใหม่ไม่เหมือนใครอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะทำราดหน้าต้มยำบวกกับเพื่อนๆส่งเมนูนี้เข้ามากุ้งโสร่งเมนูที่เราจะทำในวันนี้นั่นก็คือราดหน้าต้มยำกุ้งโสร่งมาม่าทอดครับเสียงปรบมือบีบีเสียงปรบมือ ขอบคุณครับ เมนูนี้มีวัตถุดิบอะไรบ้างครับไปดูกันเลยครับ มาถึงอย่างแรกทำอะไรก่อนครับวันนี้
คลี่เส้นบะหมี่นะคะ
คือจะเอาบะหมี่เนี่ยไปพันกับตัวกุ้งเพื่อจะไปทอดเขาเรียกว่ากุ้งโสร่ง
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
คลี่ๆแบบนี้แล้วก็ไปแช่น้ำนะครับแล้วก็เดี๋ยวลงไป
ใช่ ลวกค่ะ
ลวกเลยมา ก่อนจะไปลวกเส้นทุกคนก็ต้องมาเอากุ้งออกจากโซดาที่เขาไปแช่ไว้นะฮะทุกขั้นทุกตอนฮะเรามีกันอยู่2คนไม่มีทีมงานนะ
สามค่ะ
มีใครบ้าง
บีบี
อ๋อมีบีบีด้วย
บีบีเป็นทีมงานเราด้วยค่ะ
มาล้างกุ้งเสร็จแล้วเอาบะหมี่ทุกคนไปลวกในน้ำเดือดจัดๆเลยทุกคนเร็วๆนี้กับร้านบะหมี่หญิงหนึ่งลูกหนึ่งบะหมี่เกี๊ยวนะฮะ อันนี้ทุกคนรอลงไปลวกแล้วฮะเดี๋ยวรอให้มันสุกเสร็จแล้วเราจะไปทำกุ้งโสร่ง
โอ้ยเขาเอาใส่เส้นอันนี้
<laughs> คือเขาอยากใช้บะหมี่ไข่ไงตอนแรกอ่ะ
ไม่ได้
ก็เขาแค่บอกว่าเส้นบะหมี่ไม่ใช่เส้นบะหมี่ไข่มาไม่รู
อ๋อเหรอ
ไอ้นี่มันเป็นบะหมี่กินกับก๋วยเตี๋ยวมันไปพันได้ที่ไหนแล้วมันเล็กเห็นปะแล้วมันก็ขาดเห็นไหม
้ ใช่ เละใช่บุ๊กก็เลยแบบพอทำเสร็จบุ๊กมันไม่ใช่แล้ว
ต้มน้ำแล้วก็ลวกอันนู้นแต่ไม่ต้องลวกนานนะถ้าจะพันอ่ะ
โอเค สรุปแล้วกุ้งโสร่งเนี่ยทุกคนต้องใช้หมี่ซั่วในการพันกุ้งแต่แม่บุ๊กไปเอาบะหมี่ที่เขาขายบะหมี่เกี๊ยวมาลวก
บะหมี่ไข่ ตอนไปซื้อมันหิวข้าว
อ๋อก็เลยซื้อหมี่เขาเรียกหมี่ไข่มาพอลวกเสร็จหน้าเสียเลยป๊าป๊า
ไม่ใช่แล้ว
เส้นมันขาดมันจะพันได้ไงวะ
ไม่ใช่แล้วไปเรียกแม่ก่อน
เราโชคดีนะแม่มีหมี่ซั่วอยู่ถุงหนึ่งไม่งั้นคลิปนี้ไม่ได้ออกอ่ะลวกเลยหมี่ซั่วลวกกี่นาทีแม่
ไม่ถึง5 นาทีเพราะว่าเราต้องไปพัน
แป๊บเดียวนะ ส่วนบะหมี่ไข่ที่เราลวกเสร็จแล้วนะฮะแล้วเราไม่ใช้เราก็ไม่ทิ้งนะทุกคนมีเด็กมาเก็บกินนะ <laughs> เฮ้ยบี
ชอบกินบะหมี่
เขาหยิบกินกับอะไรอ่ะ
หมูทอดอาม่าค่ะ
เราไม่ทิ้งนะครับบะหมี่ที่เราลวกแล้วเราไม่ได้ใช้นะฮะ นี่ อร่อยไหม
อร่อย
เขาเรียกว่าอะไร
เป็นปลาหมี่เป็นปลาหมี่
เส้นบะหมี่ <laughs> บีบีอันนี้เรียกว่าเส้นอะไร
ชิมปลาหมี่
<laughs> เส้นบะหมี่
อันนี้เส้นอะไรบอกกล้องหน่อยเส้นอะไรคะ
ชิมปลาหมี่
ทำอยู่เป็นนะบีบี
ชอบอ่ะโอ้ยมาช่วยทำแล้วมาเอาหมักเลย
มาใส่สามเกลือนะคะ
ใส่ไปเลยครับบีบีใส่อะไรพริกไทย ใส่พริกไทยลงไปครับแล้วบีบีถืออยู่คืออะไรลูก
ทำน้ำตาล
ไม่ใช่น้ำตาลใส่อะไรนะเกลือ
เกลือค่ะลูกเกลือ ผงปรุงรสนิดนึงนะคะ
เกลือ จ้าใส่ผงปรุงรสไปด้วยคนอันนี้หมักกุ้งก่อนที่จะมาพันนะ
ปวดท้อง
คืออะไรของมันวะใส่อะไรคะ
ใส่เกลือ
ใส่ เสร็จแล้วก็หมักให้เข้ากัน แล้วก็เอาเส้นบะหมี่นะทุกคนมาพันตัวกุ้งที่เราไปหมักเรียบร้อยแล้ว แค่นี้เองทุกคนกุ้งโสร่งไม่ต้องไปชุบแป้งเลยนะ เดี๋ยวเรามาทำราดหน้าต้มยำกันดีกว่าทุกคนอย่างแรกใส่อะไรก่อนคะ
นี่เหรอคะข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ถ้าเป็นบุ๊กทำเองก็คงใส่เครื่องแก่
นี
เฮ้ยลืมบอกว่าใส่ไอ้นี่ทีหลัง
งไปเลย เอ้า
ใบมะกรูด
เป็นไรไหมอะแม่
มันจะสวย มีโชว์ปะล่ะ
มีค่ะแม่
เออถ้าไว้โชว์
ใส่พริกแกงต้มยำลงไปฮะทุกคนสำเร็จรูปครับนี่หอมๆเลย
เพราะว่าเราต้องเผื่อนมด้วย
<laughs> ฟังนะครับปีหน้าเดี๋ยวแม่จะไปมาสเตอร์เชฟแล้วนะ
ใช่แม่เป็นคนที่ทำกับข้าวอร่อยมากเขามีพรสวรรค์
ใครก็จะเชิญไป
นี่เดี๋ยวป้าพาส่งไปให้
สั่นเลยไหม
<laughs> ไปนะมาสเตอร์เชฟโอ้โหแม่เอ้ยเกิด
สั่นนี่หมายถึงวงการเชฟสั่นสะเทือน
สั่นสะเทือนนะครับเจอการปรุงแบบไม่ต้องมีตาชั่ง <laughs> กูอยากปรุงแล้วใส่เข้าไป
ใส่สามสูตรบอกไม่รู้
<laughs> สามสูตรไม่มีสูตร
ใส่พริกเผานะ
อันนี้เป็นพริกเผาแบบไหนเนี่ยแม่
น้ำพริกเผาสูตรต้มยำโดยแท้
ทุกๆแบรนด์ต้องพ่ายแพ้ให้กับพริกเผาของแม่
พริกเผาแม่ทำเอง
ทำเอง
ใส่น้ำปลาลงไป
สั่ง
นี่ 3-4 ช้อนเลยครับใส่น้ำตาลไป1ช้อนทุกคนเสร็จแล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึง หลังจากนั้นใส่อะไรแม่
ผงปรุงรสค่ะ
ใส่ผงปรุงรสลงไป ใส่เห็ดฟางลงไป
เห็ดฟางลงไปนะคะ
ใส่นมสดลงไปทุกคน ถ้าจะเป็นต้มยำน้ำข้นต้องใส่
อุ้ยสีมาแล้ว
นมแบบนี้เลยค่ะ
สีมาแล้วดูดิ
อุ้ยสวยมาก
การจะเป็นราดหน้าได้นั้น
โอ้ยน่าสวยมากเลยใช่
เอาฟังแม่
เขาภูมิใจไง
โอ้
ฟัง
ไม่ได้ทำต้มยำนานแล้ว
การจะเป็นราดหน้าได้นั้นต้องใส่
แป้งมันค่ะ
แป้งมัน
อุ้ยเหนียวแล้วอ่ะ
เออ
เอาละต้มยำมันจะเหนียวทุกคนเดี๋ยวเราจะไปจัดจานกันก่อนแล้วกันทุกคนเดี๋ยวมาดูว่าเมนูวันนี้จะน่ากินแค่ไหนจะอร่อยแค่ไหนนะทุกคนไปครับ
ใช่ค่ะ
มาแล้วทุกคนเมนูนี้ชื่อว่า <laughs> ราดหน้าต้มยำมาม่าทอดกุ้งโสร่งครับผมเสียงปรบมือฮะ ทุกคนจะบอกว่าถ้าใจไม่รักจริงนี่คือทำไม่ได้จริงเนี่ย
คลิปนี้ต้องขอบคุณแม่ด้วยนะคะคือถ้าไม่มีแม่ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้กินค่ะ
โอ้โห <laughs> ต้องบอกเลยว่าทำกันตั้งแต่9 โมง 10 โมงตอนนี้เสร็จประมาณ5 โมงครึ่งทุกคน9 โมง 10 โมง
ก็เหมือนเราทำงานไงทุกคนก็เริ่มทำงาน8 โมง8 โมงครึ่งเลิกงาน5 โมงค่ะ
แล้ว <laughs> โอ้โหทุกคนเข้างาน8 โมงเลิกงาน5 โมงเราก็คือพนักงานประจำของ
ใช่ อันนี้ก็คืองานของเราค่ะ
นี่คือเราเป็นพนักงานประจำของเพื่อนๆทุกคนนะฮะ
ใช่ เพื่อนๆคือเจ้านายเราค่ะ
ครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นอยู่กับเราไปนานๆนะคะ
ทุกคนดูเยอะๆนะฝากกดไลค์กดแชร์กด
ขอบคุณค่ะ
Subscribe ด้วยนะทุกคนนะขอบคุณครับกราบแล้ว
<laughs>
มากุ้งโสร่งเป็นเมนูโบราณ
เมนูชาววัง
เมนูชาววังถ้าสมัยก่อนก็จะมีหมูโสร่งมีกุ้งโสร่งมีปลาช่อนโสร่ง
ใช่ค่ะ อ่าใช่ ไม่มี
<laughs> คิดว่ามี
ป้าอย่าทำของเขาเสีย
โอเคมาเรามาเริ่มกันเลยทุกคนโอ้โหมันน่ากินมาก
มันไม่กล้ากิน
นี่ไม่กล้ากินเหมือนกันไม่กล้าแตะต้องเลยกลัวมันพังอ่ะทุกคนเดี๋ยวเฮียกินกุ้งโสร่งให้ดูก่อนเลยเนี่ยจุ่มน้ำราดหน้าต้มยำทุกคนนี่เคยกินครั้งแรกเลยนะราดหน้าต้มยำเนี่ยไม่เคยกินเหมือนกัน น้ำต้มยำมันคือน้ำต้มยำอ่ะมันคือราดหน้ามันเหนียวเหนียวอ่ะเนี่ย เฮ้ยกุ้งโสร่งหอมหมี่มากเลยมะ
ใช่ค่ะ
หมี่ที่ทอดอ่ะ
หมี่ซั่ว
แล้วต้องบอกเลยว่ามาม่ากรอบมาม่าทอดทุกคนลองไปทำดูง่ายๆเนาะเราไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าเราเคยถ่ายแล้วเนาะ ทุกคนเฮ้ยน้ำหายหมดเลยมาม่า นี่ ทุกคนนี่
อืม
ยังกรุบกรุบกรุบเลยเนาะ นี่ฮะ อร่อยมากมันคือน้ำต้มยำอ่ะทุกคนแต่มันเทียมแบบมันข้นนะมันข้นแล้วมันก็เหนียวมันเหนียวเพราะเราใส่แป้งลงไปให้เป็นราดหน้าทุกคนแล้วกุ้งโสร่งอ่ะตัวกุ้งอ่ะกรอบเด้งเลยแล้วก็ไอ้ที่พันอ่ะคือหมี่ซั่วมันกรอบมันหอม
แล้วก็หอมกลิ่นสามเกลอ
ใช่เราหมักสามเกลือก่อนทุกคน แนะนำให้กินอย่างนี้
อืม
หูม้าอร่อยมากหูม้าอร่อยมากตอนแรกไม่ใช่กุ้งโสร่งตอนแรกเป็น
กุ้งเผา
กุ้งเผาหัวไข่
แล้วมาก็บอกว่ากุ้งเผามันไม่น่าไปได้กับราดหน้า
นี่ก็เถียงนะมีงอนกันด้วยหันหลังให้กันด้วยตอน <laughs> ความเห็นไม่ตรงกันก็มีงอนกันเล็กน้อย
ทุกคนเม้นต์มาค่ะใครทีมแม่บุ๊กใครทีมเฮีย
<laughs> รับรอง
ดู
แม่บุ๊กคณะขาดไม่ต้องห่วงทุกวันนี้คอมเมนต์มีแต่แม่บุ๊กน้องบีบีเฮียไปไหนเฮียไปไหน
เฮียไปไหน
เฮียพูดอยู่เบื้องหลัง ถ้าเราเป็นกุ้งแหมละ <laughs> ป๊าป๊าก็รัก ทุกคนนี่
อืมกรุบกรุบกรอบกรอบ
นี่เอามาดูดิแล้วซดเข้าไป แนะนำนะทุกคนต้องเอานี่ราดเข้าไปอย่างนี้ กุ้งโสร่งราดหน้าต้มยำ โอ้ย ตายแล้วแต่แล้วเมนูที่เราทำเนี่ย คือมันไม่ได้มีขายไง คือถ้าเกิดจะกินเนี่ยก็ต้องใช้เวลาทำทั้งวันอีก
บ้านอื่นเขาอาจจะทำเร็วกว่าเราก็ได้ค่ะแต่บ้านเราอ่ะเราทำไปถ่ายไปไงคะ
อ๋อเราทำ ใช่ตอนไม่เคยกินนะราดหน้าไอ้ต้มยำเนี่ยเคยกินแต่ราดหน้าปกติอะไรเงี้ยแล้วก็เส้นหมี่ทอดกรอบหมี่เหลืองอะ
กินกับใคร
ต้องกินกับใครด้วยต้องกินกับที่บ้านกินกับเพื่อน
ก็แค่นั้นเอง
โอเคแต่ร้อนตัวทำไม อร่อยมาก
พี่ชายอัดคลิป
โอ้ยตกใจ
เราไม่ได้ทำคอนเทนต์นี้มานานแล้ว
ต้องลองทำดู
หวัดดี
สวัสดีทุกคนด้วยครับราดหน้าต้มยำกุ้งโสร่งมาม่าทอดสวัสดีครับสวัสดีค่ะโบวราพรค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวโบจะกินกุ้งโสร่งป่งโละแล้วนะคะ
ปอกโล วิบีบีเอางูมา
ตื้อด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 ื้อ
เฮ้ย
ตื้อตื้อดื้อดื้อ
ล้มล้มฉากล้ม
เบาค่ะเบา
จากหมูโสร่งนะคะ เป็นกุ้งโสร่ง
นี่ เยิ้มๆแล้วใส่กับราดหน้าต้มยำด้วย
น่ากินมากเลยอ่ะ
มันโคตรอร่อยเลยอ่ะ
ขอกินก่อน
อย่าร้องนะเนี้ย
ลองว่า
อ่าฮะ
ยังนั่งไหมคะ
อ่าฮะ
นั่งเลย
อันนี้เส้นอะไรวะ
มาม่าทอดเป็นมาม่าเกาหลี
นี่
แม่
บีลองกินบีชิมก่อนนะเร็ว ไม่ต้องเคี้ยวนะแม่งผัด
โอ้โหทุกคนนี่
แม่งต้มซะเละเลย คิดดีๆคิดดีๆคิดดีๆคิดเป็นไหม
เนี่ยเอาก้างออก
ทุกคนตอนนี้ใครมีมาม่าอยู่ที่บ้านมีแป้งอยู่ที่บ้านเอาไปทอดทุกคนมาม่าชุบแป้งทอดแค่นี้ก็อร่อยแล้ว
ถ้าใส่ชีสอ่ะ บัสถ้าใส่ชีสลงไปอ่ะ
นี่ไงเราทำมาม่าทอดคลุกผงชีส งูเป็นไงบ้างอ่ะ โอเคไหมมาม่าทอด
กินก่อนไงเดี๋ยวเข้าไป
ได้ไหม โบทำหน้าดีๆ มันให้มันจริงจังแบบ
อร่อยอร่อยอร่อย
โอเค
อร่อยไหม
กุ้งโสร่งอ่ะ
ถ้าเฮียอร่อยเฮียทำปากจู
เมื่อวานก็ตาเลย
บีกินก่อนลูก
ทุกคนกินข้าวเสร็จแล้วบ้านเราก็ต้องกินหวานฮะนี่ออกไปก่อนเลย
เฮียเราจะเป็นอย่างนี้กันอีกนานแค่ไหนวะจะวิ่งไหมวันนี้
เป็นยังไง เฮียวิ่งแน่นอนโบไม่ได้กินอะไรเลยนะเนี่ย
ทำตัวเองช่างมันน่ะ
อุ้ย
กินอยู่นั่นน่ะ
ทุกคนเดี๋ยวเรามากินของหวานกันเค้กมะพร้าว
อย่าชี้หน้าคนอื่น
ทุกคนเดี๋ยวเรามากินของหวานกัน เค้กมะพร้าวมานี่จากร้าน Sweet Peach Sweet Peach ทุกคนนี่ทุกคน
รู้ป่าวว่าร้านเนี้ยโคตรของโคตรของโคตรอร่อยเลยรู้ป่ะ
อร่อยมากใครไม่อยากสั่งเป็นปอนด์ใหญ่ๆทุกคนก็สั่งเป็นถ้วยเล็กๆแบบนี้ ทุกคนนี่ คือมะพร้าวจริงๆอ่ะ
แม่ชิมก่อนให้แม่ชิมเลยค่ะ
บีบีเอาลิ้นลงไป
โคตรของโคตรของโคตร
โอ้ยมันอร่อยมากอ่ะร้านเนี้ยถ้าสั่งมาแล้วไม่อร่อยนะมาตบไอโบได้เลย
ไม่มันจะบอก
น้ำไม่เลี่ยนนะ
ถ้าไม่กลัวอ้วนนะมากินหมดเลยเนี่ย
อืม
นี่ของโปรดเขาเลยแม่บุ๊ก
เพราะ
ของโปรดแม่ด้วยแม่ก็ชอบเค้กมะพร้าวใช่ไหมคะ
โดนของหวานไม่ได้อะ
ทำไมอ่ะ
โดนนี่ขึ้นเลย
อะไรขึ้น <laughs> อะไรขึ้น
อ่ะไหนลองขึ้นดิ
ขึ้นไม่ได้ขึ้นข้างบนนะ
น้ำหนักไงมันหอมมันหวานมันมัน
อือหือโคตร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 อร่อย
อยากให้ทุกคนได้กินรสชาติที่เรากินอยู่ตอนเนี้ย
โคตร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 อร่อย
ของอร่อยเราก็อยากบอกต่อ
ใช
เฮ้ยเขาทำเนื้อครีมมะพร้าวยังไงอ่ะอันเนี้ยเนี่ย
่
ไปถามเขาไหมล่ะ
มาม่ามาม่า โอเคทุกคนยังไงก็สำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับผม บ๊ายบาย